ทำอะไรน้องพี่อุ้มบุญฮะทำอะไรหมูดาวน่ะ
มักแห้งไปเสียกันเอ้า
เฮ้ยเอาหางตีน้องแม่ดังตุบเลย ยะ สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะเป็นเสื้อของหมูดาวค่ะ มีหลายแบบหลายลายนะคะ ตามใจ เอฟ ซี เลยค่ะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ พลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง มีทั้งเสื้อขาวเปล่าและก็แขนน้ำเงินนะคะสนใจทักเข้ามาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
เรามาดูความน่ารักความสดใสระหว่างเด็กอ้วนสองตัวค่ะ ระหว่างหมูดาวกับน้องปีพี่อุ้มบุญนะคะ ดูค่ะ มาดูความน่ารักความสดใสของเขา
ไอ้หลงนอนให้กำลังใจไอ้หลง
พี่หลงก็ไม่ยอมหนีห่างน้องๆเลยค่ะเล่นกับน้องๆ
อยู่จ้าดาวดีครับ เฮ้ยดอกไม้เขาคือปีมาสั่น
<laughs>
ดอกไม้เฮาไง
เอาดอกไม้ไปนั่นล่ะเขาจึงจำได้แน่คุณตัวไหนอุ้มบุญตัวไหนดาว เอฟซีใจที่จำได้
เอา งามแล้วคนนี้
อ่า
ผู้สาวอุ้มบุญคือสิมากเนาะต้นไม้เนาะ
ถูผู้บ่าวเราดอกไม้หักลง
เห็นกองดินบ่ได้มักแห้ง เอ้านอนอ้อยเงีย
ดาวบอกไม่สนครับ
หอมหอบผ้าหอบแพร่มาหา
ดาวบอกไม่สนครับ
โอ้ยเสียดายเลยเดี๋ยวเสาไฟ
เอาไว้นั่นละเอาไว้ให้
เอาไว้นั่นละให้เล่นอยู่นั่นละเดี๋ยวก็ไปพ่อกับสิเล่นดอก
โอ้ยมันจะเล่นได้ยังไงมันอยู่ทั้งใต้ผม
โอ้ยเหยียบเหยียบฝังขี้ดินเลยไดโนเสาร์ น้องดาวกับพี่อุ้มบุญ ดินกองนี้บอกว่าจะใช้รถไถมาดันนะคะแต่ไม่ต้องดันแล้วค่ะ อุ้มบุญกับน้องดาวมาช่วยจัดการให้แล้วค่ะ
มักแห้งเฉพาะดิน
บุญหมดเลยก็ช่วยงานเบิดแล้วครับ
โอ้ยทานี่ไหม
โอ้ด่าคุณเลย
ทานี่ไหม ดากไหม
ด่า หันดากใส่ผู้สาวเลยผู้สาวหันดากใส่ผู้เบาไปดมดากผู้เบาเนี่ยนั่น
ย่านเม็ดสด
โอ้ผู้เบาได้ได้ได้ไดโนสลัดเหรอ กินไดโนสลัดเหรอ
โอ้ย กินไดโนเสาร์แล้วคุณ
เออ มันบ่เคยได้อยู่ได้กินเลย ผู้เบามากินเด้พุ่นผู้สาวนอนให้ท่าละดาว
พักแห้งเอ้าเอ้า
เย็นนี้สั่ง น้อยมันชอบเล่นนี่คืออะไรอากาศเย็นดี
เอ้า
เนี่ยหนังมันส้มดี
ดันดินช่วยกัน แม่ว่อนบ่ต้องจ้างรถมายากหรอก
ไอ้ดินลงเนี่ยนะ
<laughs>
นั่นดินหลายก้อนอยู่นั่นมักก้อนไหน
เอาละไปถูน้องบันนี้ระโบสิฮัก
เอาถูกันโบฮักแต่
โอ้ยมันคือการแท่งเสียทั้งที
จำไม่ได้เลยแล้วเบิ่งบันไทยนี่
จำบ้านไทยจำอะไรมึงหาหนาวมึงจำเอาบัวเอา
หางตีหนา
เออ
ถ้าปัดกับปีใหม่นี่กอดเย็ดแห้งเลย
ฟัดเวียงพี่วิไม
ไอ้ครับน้องบุญประกาศเฮ็ดเขาเลยว่าประกาศจอกเขาเลยจะเจ็บ โอ้เตะเตะถึงผู้บ่าวโอ้เตะถึง
โอ้นั่นเตะอีหลี
มาแล้ว
อ๋อถึงมัดแล้วนั่นถึงถึงลูกหลงแล้วนั่นนะ
นี่นะมึงจะเก่งหลาย
เตะถึงผู้บ่าว
สิเตะไดโนเสาร์เด้อ
ถึงเตะ
เอ้ยน้องดาวถึงเตะแล้วเด้อ
ดาวบอกใครใครทำฉัน
นี่นี่เกือบออก
คุณ ถึงลูกหลงแล้วเด้อถึงลูกหลงน้องบุญแล้ว
อ้วนตุปุตุปุ
ได้มือละพ่อไปหันมาลำที่
โอ้ยเดี๋ยวก่อน ดาวอยู่จะเป็นเดือนได้ไหมน้องเว้ย สาวสาวอุบลยังอยู่เป็น
อยากไปแล้ว อยากไปแล้วพูดอยากไปซี่แล้ว
ออกจากแม่ได้เป็นสองสามเดือนแล้วเนาะ
ที่หาปลาหา
เดี๋ยวค่อยไปใจเย็น
ปลาบุญปลาที่สัตว์ตัวเนาะ
เออ
เตรียมบ่ช่วงช่วงนี้ต้องเตรียมเสบียงไว้หลายๆก่อน
เดี๋ยวไป เออ กักตุนอาหารไปก่อนเสบียงไว้หลายๆพ่อได้ไปเที่ยวน้ำซี่ได้ไหมเนาะ
กักตุนอาหาร
เอา เอาเลยผมหมุน
ทำอะไรน้องพี่อุ้มบุญ
เอา
ฮะทำอะไรหมูดาวน่ะ
มักแห้งไปเสียกันเอ้า
เอ้
เออ
ยเอาหางตีน้องแม่ดังตุบเลย
มัดแล้วถูกมัดแล้ว
ยะ
เออ
เอ้ยเอ็ดพีเอ้ยเอ็ดนอกแข้งหลาย เอา เตะไปเตะมาเตะลงถือดาวปั๊บหนี
เอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เจย
เอาเอาเอาไปน้ำรถแล้วนั่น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 ไปแล้ว
เอาเสร็จ เออพี่พี่
ฮะฮะน้องอุ้มบุญเห็นของกินค่ะเห็นเสบียง
เออเห็นของกินแลนน้ำรถเลย
วิ่งตามเสบียงเลย
โอ้จกดากกูเอา
ดาวก็เคยตดได้อุ้มบุญอย่าไปจกดากเขาเด้อ
บ่าวก่อนบ่เคยได้กินได้กินแต่ไดโนเสาร์เนาะ
ว่าแต่แนวกิน
เอออืออือ สาวเฮ็ดหยังบัดนี้
อุ่นขาหลังเขาเด้อดาวดาวขาหลัง
โอ้เอาหางตีโอ้เอาหางตีน้อง
สี่อันเอาไปได้รถเสาอยู่แล้ว
แม่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่คนละฝั่งอยู่ฝั่งนู้นเออ
มองไม่เห็นเห็นต้นไม้
เออมันจะได้ไม่ฟังไม่ได้เสียงไม่แทรกกัน เออคนละฝั่ง
อันนี้ก็
โอ้โอ้
สถานที่ค่ะ
อ่ะ
องค์การพุทธอาณาจักรที่ให้น้องบนบ้าน ขอบคุณ
เอาอีก <laughs> จับโยนเหมือนหมูดาวเลยพี่อุ้มบุญ
เกิดจริงแย่งไดโนเสาร์เลยแม่
ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องอุ้มบุญ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม
โหดูพี่อุ้มบุญค่ะชอบ
ทางช่องช่องอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ
ห่วงเริ่มห่วงแล้วแม่ เริ่ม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 ห่วงไดโนเสาร์แล้วแม่
ดูค่ะดูค่ะ
ว่าหน่อย
ดูค่ะ
มันหลีนี่ตัว
ดูค่ะ
นั่นแหละ
ชอบมากกองดิน
พยายามมันมีกันว่า
ไดโนเสาร์เลย รถถับนาผู้บ่าวอุบล ไม่เคยไปแห่มันอยู่จากเดือนกันนะ
โอ้โยนทิ้งเลยโยนทิ้งเลย
เออที่ไหนคิดเยอะ
โยนทิ้งเลย
เดี๋ยวก็ได้บ่รู้ยางออกบ้านไปยัง
เปิดบ้านแสดงใหม่ก็เลย
แต่ก็มีหมู่มันก็บ่ปานใด
นี่เปิดได้ไหม
มียางก็บ่
นี่
นี่เหรอ
ถ้าก็เปิดบ้านแสดงใหม่ก็เลยทำแบบนี้
เออ เอาเนาะ ไอ้นี่ก็ชอบว่ามีเขาก็ใส่เพลงหรอวันอาทิตย์
ฮะ
แต่ที่หนวด
ก็เดี๋ยวขึ้นบน
เออ
ทุกเรื่อง วิ่ง
กาด
อ้าวใส่วิ่งนี่ มันจะไปไปนวด
ก้อนดินเหรอ
บอกก่อนดินเนาะ อันดินของใดคือเป็นก่อน
เขาใส่ออกมาแล้วเลย
ใส่ใส่
เขาใส่ออกมาเลย
ทะลวงไส้หมูดาวทะลวงไส้บ่ ไส้
แตก
ใส่เทเลนจนใส่ทะลัก
เป็นยอกันนะครับ
โอ้ยเรียน
ได้พอ ดินของใด
มดมือเมื่อวานเรียนสองรอบประทับตู เอาวัน ได้บ่
ใส่
ลงแล้วจะขึ้นโห
อ้วนน้ำได้สองพัน
นี่นี่เปิดติดทัด เป็นยี่สิบ
อย่า โอ้ยเบิงน้องดาวเล่นกับพี่อุ้มบุญไม่เห็นอะไรเลยค่ะเห็นแต่ลูกกระตา ช้างเด็กเขาจะชอบเล่นแบบนี้ค่ะ เขาจะชอบเล่นแบบธรรมชาติ เล่นดิน
เออเออเออเพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อเออเป็นเก้าแต่ดาวเออ
เฮ้ยนะเอาอันไทยนี่
อุ้ยจ้าเพื่อเจ้าเจ้า
โอ้ยมาถูกลงได้
เออ
ดูค่ะ
เริ่มเริ่มเคลียร์คอกันแล้วแม่
ลึงโอ้ยลึงพะนะลึง <laughs> คุ้นเคยกันแล้วค่ะลึงพะนะ ลึงภาษาอีสานคือคุ้นเคยนะคะ
เริ่มจะเริ่มเริ่มจะเจ้าชู้เหมือนพี่เสือแล้ว
ชวนน้องอุ้มบุญไปป่าเหรอ
อีกหามือเด้ออีกหามือเด้อ
แล้วถึงมาเต้
เออ
แล้วไปต้มน้ำ
กักโตอีกหามือเด้อ เอาหมองจังหวะมันเล่นกันดี
ดู
แม่นอนให้ท่าเลยแม่แม่แม่
พี่อุ้มบุญนอนให้ท่าหมูดาวแล้วค่ะนี่
นอนให้ท่า พี่เสือท่าให้ดาวเลยเว้ย
โอ้ยมันไม่ได้อูตัวนี้
ยี่ ทำอะไรดาว ทำอะไรดาว
สาวนอนให้ท่าไง
ฮะ คิดไม่ซื่อนะดาวนี่ คิดไม่ซื่อกับพี่อุ้มบุญเห็นไหม
ไปมาจะเสียท่าให้ดาวไล่หมาไล่เลย
ดาวคิดไม่ซื่อครับดาวคิดไม่ซื่อกับพี่อุ้มบุญ เออพี่อุ้มบุญสิกัดมือได้บันนี้เออเอามือใส่ปากอะ เอาชวนกันไปไหนแล้วทีนี้
หาของกิน
หาของกินเล่นเหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก
เออมาก ลงมือนะ
เออมามามา
เดินมากเลย
เฮ้ย
มาลูกมามา
มา มาลงมา
มาแล้วแล้วมาหาน้องดาวพี่มาลูกมาไปยังผุนมา
มามามา มา โอ้เห็นอ่อยบ่
หาของกินเนี่ยผู้สาวเลี้ยงหาของกินหรอก
อยาก
สาววิ่งวิ่งเดินหาของกินเนี่ย
มาให้น้องดาวกินน้ำแล้ว มาให้น้องดาวกินน้ำอยู่พี่มาลูกมา
เดี๋ยวไปเลยกองดินเถอะไปกินกองดินเถอะ
เล่นมวยก็อยากของตัว
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่หรือในนามองค์การสวนสัตว์ ขอบคุณค่ะ